สิ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของ พลังงานเนี่ยครูจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อก่อนครูเองเนี่ยเรียนสายวิทย์มาตลอดนะคะเราเคยได้ยินอยู่แล้วเนาะเรื่องของฟิสิกส์ก่อนหน้านี้นะคะที่ ฟิสิกส์แบบนิวตันนะคะเขาแบบ Newtonian physics เนี่ยมันคือการที่แบบเวลาเราเรียนเรื่องการวัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนไปเขาเรียกว่าอะไรวัตถุชิ้นหนึ่ง เคลื่อนจากจุด A ไปจุด B ใช่ไหมมันก็ต้องใช้แรงใช้เวลาใช่ไหมเราก็คุ้นชินกับเรื่องนั้นมากเลยดังนั้นการที่เราจะได้วัตถุสักหนึ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นบ้านเป็นรถนะคะเราก็คิดว่ามันจะต้องใช้อะไรใช้แรงแล้วก็ใช้เวลาใช่ป่ะทีนี้เวลาที่ใครมาพูดเรื่องกฎแรงดึงดูดนะว่าแบบเนี่ยเราคิดแล้วมันสามารถดึงดูดได้เราสามารถเป็นแม่เหล็กได้นะเราก็จะรู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดนะคะแล้วตรรกะข้างในเนี่ยมันเถียงอยู่ข้างในใจที่หรอกไหมมันก็เถียงว่ามันจะได้ได้ยังไงในเมื่อที่แบบเราก็เห็นกันอยู่ว่าถ้าเราอยากจะมูฟวัตถุชิ้นนี้นะคะหรือการที่เราอยากได้อะไร ปกติเราต้องทำไงคะเราต้องเป็นคนเดินไปหยิบเดินไปเอาดังนั้นเนี่ยตาม สามัญสำนึกของมนุษย์เลยก็จะรู้สึกว่าอยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำสินั้นเป็นเรื่องปกตินะคะที่เราเองเนี่ยจะรู้สึกแปลกๆในตอนแรกถ้ายังไม่ได้เข้าสู่สายจิตวิญญาณแบบจริงๆเลยเนี่ยจะรู้สึกแปลกๆว่ามันจะได้หรอแค่นั่ง เรื่องของกฎแรงดึงดูดเรื่องอะไรพวกนี้แล้วแบบนั่งคิดนั่งสมาธิแล้วมันจะได้มาจริงๆหรอวันนี้ครูจะอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจแบบเคลียร์ๆเลยโอเคไหมนะคะมนุษย์โดยทั่วไปจะเข้าใจแบบนั้นแหละเราอยากได้อะไรเราต้องใช้เวลาและแรงแลกนะคะเราก็เรียนมาโดยตลอดจนผ่านมานะคะเราเรียนกันเป็นร้อยๆปีจนศตวรรษที่20นะคะนักวิทยาศาสตร์เริ่มมีการค้นพบนะว่าอะไรไม่รู้ไหมเริ่มค้นพบควอนตัมฟิสิกส์ในปีศตวรรษที่20นะก็มีการแบบจริงๆแล้วมีการทดลองอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วมันมีบางอย่างในนิวตันฟิสิกส์เนี่ย ตอบคำถามไม่ได้ มันตอบคำถามไม่ได้มันตอบได้ในแง่ของวัตถุแต่พอมาดูเรื่องข้างในโลกภายในต่างๆเนี่ยนิวตันตอบไม่ได้นะคะก็เลยมีการค้นพบเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์เกิดขึ้นนะแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มทำการทดลองนะคะจนมาถึงยุคนี้นะคะยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะทางวิทยาศาสตร์เองนะเมื่อก่อนเขาคิดว่าวิทยาศาสตร์กับทางโลกภายในอะไรต่างๆเดินคนละเส้นกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันเดียวกันเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะทีนี้พอเริ่มรู้เรื่องของควอนตัมฟิสิกส์คราวนี้เราจะยกมาใช้ในชีวิตเราในชีวิตประจำวันของเรานะในความรวยของเราหรือใน อาชีพของเราจริงๆควอนตัมฟิสิกส์ได้หมดเลยนะคะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ได้หมดเลยนะคะซึ่ง อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใช้ยังไงนะทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานคุณเข้าใจอยู่แล้วเนาะเรื่องพวกนี้นะมันเป็นพลังงานหมดเลยและส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพลังงานแบบนี้ค่ะมีเป็นพลังงานแสงพลังงานเสียงพวกนี้เนาะนะแล้วมันก็จะแตกไปเป็นพลังงานจลน์พลังงานจลกลอะไรพวกนี้เวลาเราเรียนใช่ไหมทีนี้ไอ้พลังงานแสงพลังงานเสียงเนี่ย มันจะมีตัวกลางในการเดินทางนะคะและหนึ่งในนั้นจำเป็นเวลานะดังนั้นเนี่ยพลังงานใดๆเนี่ยมันก็ยังคงต้องใช้เวลาในการเดินทางด้วยนะคะ แต่ประเด็นคือมีพลังงานอันหนึ่งที่ไม่มีเวลานะคะคุณรู้ไหมมันคือ พลังงานดึงดูดนะคะกฎแรงดึงดูดเราเนี่ยไม่มีเวลา นะซึ่งวันนี้ครูจะไม่ได้พูดถึงวิทยาศาสตร์ลึกขนาดนั้นแต่ให้คุณรู้ไปเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะมันจะไม่มีเงื่อนเวลามาเกี่ยวการไม่มีเงื่อนเวลามาเกี่ยวมันคืออะไรมันหมายความว่า ถ้าคุณคิดแค่เรื่องปกติตาม วิทยาศาสตร์พื้นฐานทั่วไปเนี่ยมันคือ วันนี้คุณจะคิดแบบนี้คือครูยกตัวอย่างแบบนี้นะเราตั้งเป้าว่าปีนี้จะเอาเงิน10ล้านจะได้เงิน10ล้านใช่ไหมเราจะเริ่มคิดแบบนี้ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ปกติทั่วไปนิวตันนะคะก็คือ เราได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่เราก็จะคำนวณว่า10ล้านเราจะต้องทำงานกี่เดือนมันมีเงื่อนเวลาอยู่คิดออกไหมมันก็จะมีเนี่ยสมองซีกซ้ายมันก็จะคิดมันจะมีเงื่อนเวลาอยู่แต่ถ้าคุณใช้กฎแรงดึงดูดมันจะไม่มีเงื่อนเวลามันสามารถเกิดขึ้นได้เลยพรุ่งนี้ก็ได้วินาทีนี้ก็ได้เกิดขึ้น ในอีก5ปี10ปีแล้วเด็กได้หมดเลยนะแต่ว่ามันก็จะยังมี เขาเรียกอะไรมีเคล็ดลับที่อยู่ข้างในอีกนั่นแหละว่าทำยังไงจะให้กฎแรงดูดมันใช้ได้ 100% เวลาที่เราเองเนี่ยเข้าใจว่ากฎแรงดูดมันไม่มีเรื่องเวลาดังนั้นเนี่ยไม่ว่าตอนนี้เนี่ยฟังดีๆนะไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ข้างหน้าคุณจะเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกขาดอยู่หรือว่า เป้าหมายมันยังไม่ได้หรือ ไม่ว่าจะสุขภาพการงานการเงินของคุณไม่เป็นที่ต้องการ ไม่เป็นไรเลยค่ะไม่เป็นประเด็นถ้าคุณเข้าใจในเรื่องที่ครูจะสอนวันนี้นะคะเรื่องพวกนี้เนี่ยคุณสามารถ create ใหม่ได้เลยในวินาทีนี้โอเคไหมนะคะ เพราะให้รู้ก่อนว่า แรงดึงดูดเนี่ยไม่มีเวลา และรู้ไหมว่าอีกอันหนึ่งเป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งให้ทาย อะไรที่ไม่มีเวลาพลังจิตของเราไม่มีเวลา พลังจิตของเราไม่มีเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นคือคราวนี้เคยได้ยินไหมมีคนพูดว่าแสงเนี่ยมาเดินทาง3 คูณ 10ยกกำลังอะไรใดๆเนี่ยลืมละ <laughs> นานละคือแต่ว่า จิตเราเหมือนกันวันนี้ถ้าให้ทุกคนคิดว่าทุกคนไปเชียงใหม่ไปสวิตเซอร์แลนด์ไปเลยค่ะไม่มีเวลาไม่มีระยะทางมีเวลาเห็นปะมันเจ๋งมากเลยดังนั้นเนี่ยกฎแรงดึงดูดกับจิตของเรามันเลยไปตกในร่องนะคะที่ชื่อว่า พลังงานนะที่ชื่อว่าเป็นอะไรอาณาจักรควอนตัมฟิสิกส์อย่างนี้แล้วกันโอเคไหมจิตของเรากับกฎแรงดึงดูดไปอยู่ในควอนตัมฟิสิกส์แล้วเนี่ยพอคุณเข้าใจทำความเข้าใจเรื่องควอนตัมฟิสิกส์นะชีวิตคุณจะเปลี่ยนคุณจะบอกให้เวลาที่เราอยากให้กฎแรงดูดได้ผลทำแบบนี้นะคะก็คือเราต้องสั่นสะเทือนไปสู่พลังงานที่สูงขึ้นคิดเราคิดอะไรเนี่ยมันจะตามมาด้วยความรู้สึกแล้วก็ไปสู่การกระทำการกระทำไปสู่ผลลัพธ์ในชีวิตใช่ป่ะอันนั้นมาเริ่มที่ความคิดครูให้ key แบบนี้นะทุกคนนะคะ key คือเวลาคิด ถ้าคุณอยาก อาจารย์สอนเยอะแล้วค่ะเวลาที่เราคิดเราจินตนาการว่าเราสวมว่าเราเป็นแบบนั้นเวลาคิดเป้าหมายอะไรต่างๆเราต้องการอะไรให้เอาตัวเองไปอยู่ในนั้นอันนี้อาจารย์บัณฑิตสอนบ่อยอยู่แล้ว แต่ครูเพิ่มให้นิดเดียวค่ะเวลาที่เราคิดเนี่ย ถ้าเราอยากให้ความคิดเราอ่ะมันมีพลังสั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณเราความคิดนั้นเนี่ยต้องบวกไปด้วยความศรัทธาและความเชื่อในความคิดนั้นเวลาที่ความคิดมันมีการสั่นสะเทือนสองเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมหัวใจของเราอะค่ะ มันจะบางคนจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบขนลุกซู่บางคนจะแบบว่าตื้นตันรู้สึกถึงแบบความ เขาเรียกอะไรอะท่วมอยู่ในจิตใจแบบว่ามันเอ่อล้นมันแบบสุดๆคือเรายังไม่ได้สิ่งนั้นนะนี่คือการ create ที่แบบเจ๋งที่สุดนี่คือทางลัดเวลาคิดให้คิดแบบนี้ นี่คือทางลัดที่ครูกำลังบอกทุกคนนะว่าทำไงให้กับจิตมันมีกำลังเนี่ยคือเวลาคิด ว่าเราได้อะไรแล้วคุณอยากได้อะไรอะอยากได้เงิน10 ล้านอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้แฟนอยากได้งานที่ดีอยากได้ไลฟ์สไตล์ที่ดีคุณคิดเสร็จปุ๊บเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมพออยู่เสร็จอะมันจะต้องบวกความคิดอะบวกไปด้วยความศรัทธาและความเชื่อในความคิดนั้นว่ามันเป็นจริงได้ ทีเนี้ยพอแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีไอ้สองตัวนี้แล้วเมื่อไหร่ที่คุณคิดอยู่ตรงนั้นแล้วคุณแบบ ขนลุกอยู่ในความคิดนั้นอะยังไม่เกิดขึ้นจริงนะแต่ขนลุกแล้วถึงละ ไม่ช้าก็เร็วสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอน ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเกิดหรือไม่ต้องรอดูด้วยมันเกิดชัวร์ คิดออกไหมมันเกิดชัวร์ไม่ต้องรอด้วย ถ้าคุณสามารถที่จะคิดแบบนี้ได้ เกิดชัวร์ไม่ต้องกังวลนะบางคนจะคิดที่มันจะได้ไม่ได้ครูนั่งดูอยู่เนี่ยขอจักรวาลไป2 ปีแล้วไม่เห็นจะมาเลย คุณตั้งแต่คิดคุณยังไม่สั่นสะเทือนเลยมันไม่ได้หรอก <laughs> กูตอบให้รอไปอีกรอไปอีกอันสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะคือเวลาคิดส่งแบบเชื่อบวก ศรัทธา ในความเชื่อนั้นมันมาไอ้ความเชื่อศรัทธาในความเชื่อนั้นมาจากไหนอ่ะมันคือศรัทธาตัวเองกับจักรวาลด้วยนะมันต่อยอดมาอีกวันนี้คุณศรัทธาและเชื่อในตัวเองพอมากพอไหมว่า สิ่งที่เราทำใดๆอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยเราจะได้สิ่งที่ดีแน่นอน เราค่อยๆพวกเนี้ยถามว่าถ้าไม่มีความเชื่อพวกนี้เลยทำไงครู คุณก็ค่อยๆเติมไปสิเนี่ยคุณก็ค่อยๆเติมไปคุณก็ค่อยๆพูดกับตัวเองคุณก็ได้เดี๋ยวเขาเรียกหยอดความคิดพวกนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักเดี๋ยวพอพูดไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็จะมีความเชื่อพวกนี้มากขึ้นแค่นั้นเองและหนึ่งในนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะอาจารย์บัณฑิตกับครูรุ้งนะคะ ทำคอร์สใหม่ร่วมกันชื่อว่าอะไร17เคล็ดลับ รวยด้วยควอนตัมใช่ปะ รวยยกกำลังด้วย <laughs> ไม่ใช่รวยแบบธรรมดาเลยนะยกกำลังนี่มันจะเร็วมากเลยนะคะแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบคุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนปัจจุบันของคุณจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของคุณนะคุณใช้ควอนตัมนี่เร็วที่สุด แล้วถ้าจะเรียนต้องเรียนกับใครอะมันก็ต้องเรียนอาจารย์ถูกปะนะคะอาจารย์ของครูลุงนี่เก่งมากในเรื่องนี้นะคะก็ จะเรียนสดวันที่14กันยาใช่ไหมนะคะ14กันยานะคะกูบอกเลยว่ากูก็เห็นว่าโหทั้งสองท่านนี้จะมาสอนกูดีใจมากเลยนะคะที่ทุกคนจะได้เรียนนะคะแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุกคน ถ้าวันนี้เราอยากรู้เรื่องควอนตัมในการสร้างชีวิต ครูจะแอบให้ราคาพิเศษเพราะอาจารย์ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพูดไม่ได้ <laughs> จะแอบเอาราคาพิเศษแบบที่คุณช็อกไปเลยอ่ะแบบเฮ้ยครูพัลล่าทำราคานี้ได้ยังไงมี2รูปแบบการเรียนสดนะคือเป็นซูเปอร์ VIP แบบมีดินเนอร์ด้วยเนาะนะคะเป็นแบบดินเนอร์ด้วยรับแค่4คนเท่านั้น ซึ่งจะได้ดินเนอร์ฟังดีๆนะทุกคนกูยังแบบอุ้ยตื่นเต้นแทนได้รับ4คนเท่านั้นนะจะได้ดินเนอร์กับอาจารย์บัณฑิต หลังจากที่เรียนเสร็จนะ เรียนเสร็จสดแล้วนะไม่พอนะไปดินเนอร์กับอาจารย์บัณฑิตบวกกับครูรุ้ง ไม่พอบวกกับครูเต้ยอีก สามคนนี้มูลค่ารวมกันก็ไม่รู้กี่แบบโอ้โหมูลค่ามหาศาลแล้วนะคะงั้นเนี่ยราคาเต็ม 290,000 290,000นะรับ4คน อันนี้ไม่ใช่กับทุกคนคุณจะรู้เองค่ะว่าคุณเหมาะกับแพ็กเกจไหนคุณเลือกนะคะถ้าใครยังเลือกไม่ได้ฟังดีๆถ้าคุณกดใช้กฎแรงดึงดูดคุณจะบอกวิธีการช้อปปิ้งในจิตให้ฟัง เวลาที่คุณฟังอะไรก็ตามแล้วคุณรู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะได้เรื่องพวกนี้แล้วบางคนจะชอบเป็นอย่างนี้ลูกศิษย์ครูหน้าเพจก็จะเป็นว่าเวลาครูสอนเสร็จแล้วนะเราแบบอุ้ยรู้แล้วว่าต่อไปจะต้องขายฉันซื้อไม่ได้หรอกฉันไปแล้ว ฟังดีๆเวลาที่คุณจะฝึกเป็นคนรวยฝึกเป็นคนรวยต่อให้คุณไม่ซื้อจริงก็ตามคุณฟังครูนะแล้วคุณใช้จิตซื้อก่อนถ้าคุณอยากได้นะคุณใช้จิตซื้อก่อนอันนี้เป็นวิธีหนึ่งเป็นเวิร์กช็อปหนึ่งที่ครูสอนให้คนที่ทำกฎแรงดึงดูดเนี่ยทำเลยว่าเวลาคุณเดินไปห้างคุณอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้อะไรใช้จิตซื้อก่อนค่ะ ดังนั้นยังไม่ต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องเงินจริงแต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกตัดสินใจแล้วชีวิตฉันต้องเปลี่ยนต้องมาเจออ่ะคุณก็ใช้เงินจริงๆซื้อแต่ตอนแรกคุณต้องใช้จิตซื้อก่อนโอเคไหม dinner coaching 290,000เจอ3คนนะเจอใครอาจารย์บัณฑิตแน่นอนอยู่แล้วนะคะเจอครูลุงและเจอ อาจารย์เต้ยบราโวนะ3คนนี้นะคะจาก 290,000ให้ราคา เรียนแล้วนะเรียนแค่เรียนเนี่ยก็โอ้โหดีมากแหละไปนั่งอีกเอาไปนั่งกินข้าวอีก เหลือ 99,000 บาท4คนไม่ใช่เหมาะกับทุกคนขอคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตจริงๆ4คนเท่านั้น CF ในไลฟ์นี้และเรียนสดในวันที่14กันยาแบบปกติไม่ใช่ VIP นะคะแบบเจอตัวแบบรอบสอนสด ปกติราคา 29,900 เอาเฉพาะไลฟ์นี้นะหมดจากไลฟ์จบนะคะเพราะว่าครูใช้สิทธิ์ครูพลานะคะ 29,000 เหลือ CF ในไลฟ์นี้นะ 7979 โอ้โห ออนไลน์ปกติ 19,000 เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะแคปบอกแอดมินเลยไลฟ์ที่ครูพลาพูดเนี่ยนะ ราคา โคตรดีอะจาก 19,000 นะคะคุณลดให้ไปเลยเฉพาะวันนี้นะจ๊ะที่รักรีบโอน6969 Oh my god ทำไมราคาดีขนาดเนี้ย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ